บทที่เจ็ดแค่เดินหมากยากเพียงนี้เชียว เย่ฉางชิงที่ถูกไล่ออกมาสีหน้าเต็มไปด้วยความหงุดหงิด เขาสงสัยว่าตื่นขึ้นมาทำไมเตียงของตนเองถึงได้มีหญิงงามเพิ่มขึ้นมาได้ อีกทั้งดูแล้วก็มีเหมือนการรู้ตื่นของดัชนีทองคำอะไรเลยด้วยซ้ำมิเช่นนั้นหญิงงามผู้นี้ก็คงจะมิโมโหใส่เขาถึงขนาดไล่ตะเพิดออกมาจากห้องเช่นนี้แต่ควรจะแย้มยิ้มแล้วเรียกเขาว่านายท่านถึงจะถูก ตอนที่เย่ฉางชิงถอนหายใจออกมาด้วยความหนักอกหนักใจนั้นก็บังเอิญเหลือบไปเห็นท่าทางเช่นนั้นของราชันทมินเข้า หรือว่าจะเป็นราชันทมิน เป็นไปมิได้ เป็นไปมิได้เด็ดขาด เย่ฉางชิงมองดูราชันทมินที่ดวงตาเป็นประกายและอ้าปากแลบลิ้นอยู่ก่อนจะรีบสลัดความคิดนี้ของตัวเองออกอย่างรวดเร็ว ให้เขาเชื่อว่าเป็นฝีมือของราชันทมินเขายอมเชื่อว่าตัวเองรู้ตื่นดัชนีทองคำเชื่อว่าตนเองมีรากวิญญาณยังจะดีเสียกว่า เรื่องนี้มิมีทางเป็นจริงได้เด็ดขาด เย่ฉางชิงยกมือขึ้นบีบนวดกลางระหว่างคิ้วก่อนจะเดินไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดสีขาวสะอาดตาที่ห้องถัดไปพร้อมทั้งล้างหน้าล้างตาอย่างลวกๆก่อนมานั่งเดินหมากล้อมเพียงลำพังอยู่ที่โต๊ะหิน มิรู้ว่าผ่านไปนานเพียงใด เมื่อเย่ฉางชิงกลับมามีสติอีกครั้งขณะกำลังพิจารณาว่าหมากขาวเพลี่ยงพล้ำได้อย่างไรก็สังเกตเห็นว่าสตรีลึกลับผู้นั้นได้มายืนอยู่ข้างกายเขาเสียแล้วและสายตาของนางกำลังจดจ้องกระดานหมากล้อมอยู่ ที่น่าแปลกใจก็คือใบหน้าของสตรีลึกลับกลับซีดเผือดมีเส้นเลือดบนหน้าผากนูนขึ้นอย่างเห็นได้ชัดใบหน้าเคร่งเครียดดูราวกับโดนปีศาจควบคุมสิงอยู่ก็มีปาน นี่มันอะไรกัน หรือว่านางจะป่วย ในตอนนั้นเองที่ราชันทมินได้เดินเข้ามาอย่างช้า ฮ่าฮ่า เมื่อมันเห็นท่าทางคลุ้มคลั่งของสตรีลึกลับดวงตาจึงหรี่ลงเล็กน้อยก่อนจะเหลือบไปมองกระดานที่มีหมากมากมายหลายตัวอยู่บนนั้นจึงอดที่จะตะโกนอยู่ในใจมิได้ว่าแย่แล้ว มนุษย์น้อยผู้นี้คงมิได้เสียสติไปแล้วหรอกนะหมากของนายท่านได้รวมเอาหลักการและโชคชะตาเอาไว้มหาศาลอย่าว่าแต่พวกที่กำลังสร้างหลักฐานเลยแม้แต่ผู้แข็งแกร่งในระดับเทพจำแลงหรือแดนถ้ำสวรรค์ก็มีอาจจะต้านทานได้ ห้อง หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งราชันทันมินจำต้องใช้วิธีการบางอย่างก่อนจะเห่าใส่สตรีลึกลับผู้นั้นไปหนึ่งครา เฮือก ทันใดนั้นสตรีลึกลับก็สั่นสะท้านขึ้นมาจิตของนางได้หลุดออกมาจากดินแดนลึกลับแห่งหนึ่งจนอดที่จะสูดหายใจลึกๆด้วยความตื่นตระหนกมิได้ ช่างน่ากลัวยิ่งนัก หากมิใช่เพราะยามหน้าสิ่วหน้าขวานราชันทมินปลุกนางได้ทันเวลาไม่แน่ว่าวินาทีนั้นวิญญาณของนางอาจแตกสลายก็เป็นได้ สตรีลึกลับได้สติขึ้นมาอีกครั้งก่อนจะหันไปมองเย่ฉางฉิงผู้ใบหน้าหล่อเหลาและท่าทีสงบนิ่งอยู่เช่นนั้นก็อดที่จะหวาดกลัวขึ้นมามิได้ ชายหนุ่มผู้นี้เป็นใครกันแน่เพียงหมากแค่กระดานเดียวเหตุใดจึงได้แฝงพลังที่แปลกประหลาดและน่ากลัวถึงเพียงนี้เอาไว้ แม้นางจะมองแค่เพียงแวบเดียวแต่จิตวิญญาณกลับถูกดูดเข้าไปอย่างขัดขืนมิได้อีกทั้งวิญญาณยังเกือบแตกสลายอีกด้วย หรือว่าจะเป็นยอดฝีมือผู้เร้นกายดังเช่นที่บรรพบุรุษเคยกล่าวไว้ เมื่อคิดถึงตรงนี้เยี่ยนปิงซินก็รู้สึกเย็นเฉียบตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าด้วยความกลัวจับใจ เพราะก่อนหน้านี้นางเพิ่งจะไล่ตะเพิดชายหนุ่มคนนี้ออกมาจากห้อง เวลานี้เย่ฉางชิงเงยหน้าขึ้นพร้อมเอ่ยอย่างยิ้มแย้มท่านเดินหมากเป็นด้วยหรือ เยี่ยนปิงซินเห็นรอยยิ้มราวกับลมในฤดูวสันต์บนใบหน้าของเย่ฉางชิงสมองก็อดจะนึกถึงประโยคที่บรรพบุรุษเคยกล่าวไว้มิได้ว่ายอดฝีมือผู้เร้นกายล้วนแต่มีนิสัยแปลกประหลาดทั้งสิ้น บางคนเพียงแค่บันดาลโทสะก็สังหารผู้คนได้นับพันนับหมื่น บางคนราวกับตนเองเป็นเพียงก้อนหินก้อนหนึ่งไร้ซึ่งความสุขและความทุกข์นิ่งสงบเรียบง่ายเป็นกันเอง ยิ่งไปกว่านั้นบ่อยครั้งที่พลังและความแตกฉานของคนจำพวกหลังกลับเหนือกว่าคนจำพวกแรกเสียอีก ส่วนการเปิดเผยตัวตนสำหรับผู้เร้นกายที่มีพลังแตกฉานเช่นนี้ต้องมองจากภายในเท่านั้น เห็นได้ชัดว่าในสายตาของเยี่ยนปิงซินเวลานี้ชายหนุ่มตรงหน้าผู้นี้ก็คือคนจำพวกหลังที่บรรพบุรุษเคยกล่าวไว้ และเมื่อได้ยินที่เย่ฉางชิงเอ่ยถามเยี่ยนปิงซินก็ได้สติขึ้นมา นางรีบพยักหน้าให้แต่พอนึกขึ้นได้ก็รีบส่ายหน้าปฏิเสธ ต่อหน้ายอดฝีมือผู้เร้นกายเช่นนี้นางจะกล้าแสดงฝีมือต่อผู้ที่เก่งกาจเช่นนี้ได้อย่างไรกัน ราชันทมินที่เห็นท่าทางของนางก็ส่ายยิ้มออกมาพร้อมกับคิดในใจว่าเจ้ามนุษย์น้อยผู้นี้มิเลวเลยมีปัญญาเฉียบแหลมมิเบา เย่ฉางชิงมองใบหน้าที่เต็มไปด้วยความสับสนของเยี่ยนปิงซินก็เข้าใจได้ในทันที เขาเป็นอัจฉริยะการเดินหมากมาตั้งแต่เด็กตอนสิบขวบเคยได้รับถ้วยแชมป์เยาวชนแห่งชาติมาก่อน และตลอดห้าปีที่มาอยู่เมืองเสี่ยวชื้อแห่งนี้เขาได้ใช้เวลาเกือบทุกวันเพื่อศึกษาเกมหมากล้อมจนช่ำชอง ในความคิดของเขาโลกแห่งการบำเพ็ญเพียรที่ให้ความสำคัญต่อพลังมากที่สุดนั้นใครจะมานั่งศึกษาหมากล้อมที่น่าเบื่อทุกวันเช่นเขากัน ต่อให้มีก็คงแค่ศึกษาผิวเผินเท่านั้น แต่ท่าทางจมดิ่งลงไปในกระดานหมากของเยี่ยนปิงซินเมื่อครู่รวมถึงท่าทางกระมิดกระเมี้ยนในตอนนี้ของนางเห็นได้ชัดว่านางเล่นหมากล้อมเป็นอย่างแน่นอน เพียงแต่นางกำลังเผชิญหน้ากับยอดฝีมือระดับปรมาจารย์เช่นเขาอยู่จึงเลี่ยงมิได้ที่จะหวาดกลัวขึ้นมาก็เท่านั้น เย่ฉางชิงยิ้มออกมาจางๆก่อนจะเปลี่ยนคำถามเช่นนั้นตอนนี้เจ้าบอกข้าได้หรือยังว่าเจ้าชื่ออะไรและมาจากที่ใดกัน เยี่ยนปิงซินเสียงสั่นเล็กน้อยก่อนเอ่ยอย่างนอบน้อมว่าเรียนผู้อาวุโสข้าน้อยมีนามว่าเยี่ยนปิงซินมาจากเมืองหลวงเจ้ากะ เยี่ยนปิงซินเมืองหลวงของแคว้นต้าเยี่ยนหรือ เย่ฉางชิงมองสำรวจเยี่ยนปิงซินเล็กน้อยมีหน้าเล่าเมื่อครู่อารมณ์รุนแรงถึงเพียงนั้นดูท่าคงมาจากตระกูลใหญ่เป็นแน่ แต่พอพูดถึงเรื่องนี้แล้วเย่ฉางชิงกลับเข้าใจโลกนี้น้อยยิ่งนัก หลังจากห้าปีที่เขามายังโลกนี้และได้ยินเรื่องราวแปลกๆมากมายอีกทั้งตนเองยังมิสามารถบำเพ็ญตนได้ ดังนั้นเขาจึงอาศัยอยู่ที่นี่มาโดยตลอด บัดนี้เมื่อได้เจอคนที่มาจากต่างแดนเขาจึงอยากทำความเข้าใจเสียหน่อย แน่นอนว่าต้องห้ามแสดงท่าทีตื่นเต้นจนออกนอกหน้าไม่อย่างนั้นอาจจะกลายเป็นกบในกะลาในสายตาผู้อื่นก็ได้ หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งเย่ฉางชิงจึงได้เอ่ยขึ้นว่าเจ้าอยากนั่งเล่นหมากกับข้าสักตาหรือไม่ เยี่ยนปิงซินชะงักไปชั่วขณะก่อนจะมีท่าทีปิติยินดีแสดงออกมา เยี่ยนปิงซินลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะมองเย่ฉางชิงด้วยสายตาซาบซึ้งใจและพยักหน้าเป็นการตอบรับคำเชิญอย่าง ยอดฝีมือผู้เร้นกายเช่นนี้ย่อมให้คำชี้แนะมีมากก็น้อยช่างเป็นบุญวาสนาของข้าเหลือเกิน นั่งลงสิ เย่ฉางชิงเอ่ยขึ้นเรียบๆหลังจากนั้นจึงใช้สองนิ้วคีบหมากสีดำเม็ดหนึ่งวางลงบนกระดานด้วยใจที่สงบนิ่ง เยี่ยนปิงซินค่อยๆทรุดตัวลงนั่งสายตาเหลือบมองเย่ฉางชิงอย่างระมัดระวังก่อนจะยื่นนิ้วเรียวยาวไปคีบหมากสีขาวเม็ดหนึ่งแล้ววางลงบนกระดานอย่างลังเล แต่ทว่าในวินาทีต่อมาจิตวิญญาณของนางก็ถูกดูดเข้าไปในกระดานหมากล้อมอีกครั้ง ทันใดนั้นนางก็ได้หลุดเข้าไปอยู่ในโลกที่ปรากฏเพียงสีขาวและสีดำพื้นดินใต้ฝ่าเท้ากลายเป็นสีขาวโพลนส่วนเหนือศีรษะกลับมีเมฆสีดำบดบังทั่วท้องนภาและได้ยินเสียงเพรียกวิถีแห่งเต๋าดังแว่วอยู่ในหูของนางจากที่ไกลพ้น ทั้งหมดนี้ทำให้นางตื่นเต้นและสั่นสะท้านขึ้นมาอย่างห้ามมิได้ ไม่นานแผ่นดินก็สั่นสะเทือนเมฆดำทะมึนไปทั่วท้องฟ้าในชั่วพริบตาก็มีปลาสีขาวดำตัวใหญ่เริ่มแหวกว่ายไปมา พร้อมกันนั้นพลังวิถีแห่งเต๋าที่ยิ่งใหญ่ราวกับมหาสมุทรก็แผ่กระจายทั่วทั้งแผ่นฟ้าและพื้นดิน วินาทีนี้เยี่ยนปิงซินรู้สึกเพียงว่าวิญญาณของตนกำลังถูกพลังวิถีแห่งเต๋าที่ยิ่งใหญ่บดขยี้ แม่นางมิทราบว่าตระกูลของเจ้าทำการค้าอันใดหรือไม่ เจ้ารู้หรือไม่ว่าเมืองเสี่ยวชื้อแห่งนี้ห่างจากเมืองหลวงแคว้นต้าเยี่ยนเพียงใด ระหว่างทางที่เจ้ามาได้พบกับอันตรายใดบ้างหรือไม่ ในเมืองหลวงมีชนชั้นสูงที่ชื่นชอบอักษรหรือภาพวาด เย่ฉางชิงวางหมากต่อกันสี่ตัว เมื่อเห็นสายตาของเยี่ยนปิงซินหยุดอยู่บนกระดานจึงได้เอ่ยถามไปส่งๆด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่งสบาย ฮ่าฮ่า แต่เยี่ยนปิงซินกลับมีท่าทีราวกับมิได้สนใจฟังแม้แต่น้อย สุดท้ายเขาจึงมิได้รับคำตอบแต่อย่างใดเย่ฉางชิงขมวดคิ้วขึ้นเล็กน้อยก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองเยี่ยนปิงซิน เยี่ยนปิงซินมีท่าทีเหมือนก่อนหน้านี้ราวกับคนคลุ้มคลั่งเสียสติก็มีปาน อีกทั้งสีหน้ายังซีดขาวหน้าผากอันเกลี้ยงเกลามีเหงื่อไหลซึมออกมาไม่หยุดใบหน้าเคร่งเครียดอย่างมาก แม่นางเย่ฉางชิง ที่แท้ก็แค่นี้ เมื่อครู่ข้าคิดว่านางเพียงแสร้งถ่อมตัวเท่านั้นที่แท้ก็มิได้เข้าใจจริงๆหรือนี่ ข้าเพิ่งจะวางหมากได้สี่ตาเองนะ เย่ฉางชิงรู้สึกเอือมระอาขึ้นมาทันที คนบนโลกนี้เป็นอะไรกันไปหมดนะ ก่อนหน้านี้เขารู้สึกว่านักเรียนที่เขาสอนล้วนเป็นเด็กค่อนข้างเฉลียวฉลาดแต่พอสอนให้พวกเขาเล่นหมากล้อมทุกคนต่างก็นั่งนิ่งจนมิได้ร่ำเรียนอันใด อย่างเยี่ยนปิงซินในตอนนี้ที่ดูเหมือนจะเล่นหมากล้อมเป็นแต่สุดท้ายกลับเล่นได้เพียงสี่ตาก็นั่งนิ่งราวกับเสียสติไปเสียแล้ว เย่ฉางชิงเพียงแค่อยากหาคนมาฝึกฝีมือหมากล้อมด้วยก็เท่านั้นสุดท้ายแล้วแม้ตนจะมิมีรากวิญญาณก็ยังต้องเรียนรู้ที่จะฝึกตนอยู่ดี แค่เดินหมากยากเพียงนี้เชียวหรือ เย่ฉางชิงเบะปากอย่างเอือมระอาก่อนจะใช้นิ้วมือสองนิ้วคีบหมากสีดำวางกลับลงไปอีกครั้งก่อนจะถอนหายใจออกมาเบาๆแล้วถึงลุกขึ้นเดินจากไปอย่างสิ้นหวัง